สวัสดีชาว Topsibian ทุกท่าน เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าทะเลทรายครอบคลุมเกือบ1ใน 3 ของพื้นผิวโลก และได้ซ่อนปริศนาที่แปลกประหลาดที่สุดเอาไว้ด้วย จากสัตว์ประหลาดหนอนทะเลทรายที่น่ากลัว ไปจนถึงเรือบรรทุกสินค้า เครื่องบินรบ และแม้แต่ซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่พบในกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ พวกมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง และมันเป็นแค่ตำนานหรือว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายได้กันแน่นะ มาชมวิดีโอเต็มเรื่องเพื่อค้นหาคำตอบกันเลย หนอนมรณะมองโกเลีย จำหนอนทรายยักษ์ในเรื่องดูนที่พุ่งออกมาจากทะเลทรายแล้วกลืนคนทั้งตัวได้ไหม ถ้าเราบอกทุกคนว่าพวกมันอาจได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตในตำนานมองโกเลียจริงๆ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ชาวบ้านในแถบใจกลางทะเลทรายโกบีขวัญผวามาหลายชั่วอายุคน พวกเขาเรียกมันว่าหนอนมรณะมองโกเลีย เล่ากันว่ามันมีความยาวตั้งแต่ครึ่งเมตรจนถึง2เมตร มีลำตัวหนารูปร่างคล้ายไส้กรอก เคลื่อนตัวไปในทรายเหมือนลำไส้ใหญ่ที่มีชีวิต บางเวอร์ชันบอกว่าปลายทั้งสองด้านมีหนามแหลมยื่นออกมา แต่อีกเวอร์ชันบอกว่าปลายด้านหนึ่งมีเขาที่ดูน่าขนลุก พวกเขาบอกกันว่ามันเดินทางอยู่ใต้ดิน ดังนั้นเพื่อนๆจะสามารถสังเกตเห็นมันได้จากริ้วคลื่นเล็กๆในทรายที่อยู่ด้านบนสุด และดูเหมือนว่ามันสามารถรับรู้การสั่นสะเทือนเหนือพื้นดินได้ นั่นหมายความว่าแค่เดินบนผืนทะเลทรายก็อาจเรียกให้สัตว์ประหลาดตัวนี้ออกมาได้ แต่ฝันร้ายที่แท้จริงของเรื่องเล่าคือจุดนี้ต่างหาก วิธีการล่าของมัน บางครั้งมันจะพ่นพิษสีเหลืองที่กัดกร่อนและละลายเนื้อได้ทันทีที่สัมผัส หรือปล่อยกระแสไฟฟ้าที่แรงพอที่จะทำให้อูฐที่อยู่ห่างออกไปในระยะหลายเมตรสลบได้ แล้วพวกมันรอดอยู่ในทะเลทรายได้ยังไง ดูเหมือนว่ามันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน ขุดหลุมและสร้างอุโมงค์และโผล่ขึ้นมาข้างนอกเฉพาะตอนที่สัมผัสได้ถึงเหยื่อ หรือหลังจากฝนตกหนัก โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม เมื่อทรายมีความชื้นและเคลื่อนตัวผ่านได้ง่าย แต่เดี๋ยวนะ หลังจากฟังเรื่องเล่าอย่างละเอียดแล้ว ตกลงว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีจริงๆใช่ไหม ในปี 2005 นักสัตววิทยาชาวอังกฤษริชาร์ดฟรีแมนได้นำทีมออกสำรวจเพื่อค้นหาความจริง ทีมของเขาใช้เวลาหลายวันในทะเลทรายโกบี โดยใช้เทคนิคหลายอย่างเช่น การขุดรังพวกมันเพื่อล่อให้มันออกมา แต่คือพวกเขากลับมาพร้อมผิวสีแทนและไม่พบหนอนมรณะ อย่างไรก็ตามฟรีแมนมีทฤษฎีว่าถ้าสิ่งมีชีวิตนี้มีอยู่จริง มันอาจเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่ขุดหลุมอยู่ใต้ดิน หรืออาจจะเป็นกิ้งก่าหนอน เขาเสนอว่าการปล่อยพิษและการช็อตไฟฟ้าอาจเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานที่แต่งเติมจนเกินจริง ซึ่งทฤษฎีนี้ก็สอดคล้องกับงานวิจัยในอดีต ย้อนกลับไปในปี 1983 และอีกครั้งในปี 1990 นักวิจัยได้นำสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่างูเหลืองทรายทาท่ามาให้ชาวบ้านดู และชาวบ้านหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่แล้วนั่นคือออนกอยคอคอย ซึ่งเป็นชื่อท้องถิ่นของหนอนมรณะมองโกเลีย และในวัฒนธรรมมองโกเลียคำว่าหนอนไม่ได้หมายถึงหนอนเล็กๆอย่างที่เราคิดเสมอไป แต่มันอาจหมายถึงสิ่งมีชีวิตอันตรายที่เลื้อยคลานได้ทุกชนิด บางทีตำนานหนอนมรณะอาจเริ่มต้นจากการเห็นงูที่ดุร้าย และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องเล่าต่างๆก็ใหญ่โตและน่ากลัวมากขึ้น นี่แหละคือเรื่องราวของหนอนมรณะมองโกเลีย ซึ่งเป็นหนึ่งในปริศนาอันลึกลับของทะเลทรายโกบี อยากรู้เรื่องลึกลับอื่นๆของทะเลทรายนี้อีกไหม ไปค้นหาคำตอบกันต่อเลย ทรายร้องเพลงคอนเสิร์ตแห่งธรรมชาติ นี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบนะเพื่อนๆ แต่หมายถึงเสียงดนตรีจริงๆที่มาจากทรายในทะเลทรายเอง ฟังดูน่าทึ่งจริงๆเนอะ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 13 มาโคโปโล พ่อค้าและนักสำรวจชื่อดังชาวเวนิส กำลังเดินทางข้ามทะเลทรายโกบี แล้วเขาก็ได้ยินเสียงสะท้อนผ่านเนินทราย คล้ายเสียงกลองอันแผ่วเบาก้องไปทั่ว มันน่าขนลุกมากจนเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณหรือปีศาจที่พยายามชักจูงทีมของเขาออกนอกเส้นทาง แต่จะเป็นเพียงแค่ภาพหลอนหูแว่วหรือเปล่านะ บอกเลยว่าตามคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะพวกเขาได้ยินเสียงลึกลับเหล่านี้มาหลายชั่วอายุคนแล้ว พวกเขาเชื่อว่าเป็นเสียงกระซิบของวิญญาณโบราณ แล้วเอาจริงๆเสียงพวกนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไหม นักวิจัยก็สงสัยเช่นกัน พวกเขาจึงนำ Geophone มาใช้วัดแรงสั่นสะเทือนของเนินทราย เพราะการสั่นสะเทือนเป็นกุญแจสำคัญในการเกิดเสียง นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับไถลตัวลงมาจากเนินทรายเพื่อสัมผัสแรงสั่นสะเทือนโดยตรง และลองเดาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนก่อนที่เสียงจะดังขึ้น แล้วมันทำงานอย่างไรกันนะ ขั้นแรกทรายจะต้องแห้งมาก โดยส่วนใหญ่เป็นทรายซิลิก้าที่มีขนาดระหว่าง 0.1 ถึง 0.5 มิลลิเมตร จากนั้นเนินทรายจะต้องมีความชันพอที่จะเกิดการลื่นไถลได้ เมื่อทรายลงมาเม็ดทรายจะเสียดสีกันทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนเหล่านั้นจะซิงก์กันจนเกิดวงจรย้อนกลับที่สร้างเสียงฮัมต่ำๆที่ความถี่ประมาณ 95-105 เฮิรตซ์ ซึ่งนั่นคือช่วงเสียงเดียวกันกับเสียงต่ำของมนุษย์ และผลลัพธ์ที่ได้ล่ะทรายก็เริ่มร้องเพลง และเสียงนั้นสามารถเดินทางได้เป็นกิโลเมตร บางครั้งยาวนานถึง 15 นาที และอันที่จริงแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นในเฉพาะที่โกบีเท่านั้น แต่ยังได้ยินเสียงแบบนี้ในทะเลทรายซาฮาราหรือภูเขาทรายในเนวาดาสหรัฐอเมริกาอีกด้วย การได้ร่วมชมคอนเสิร์ตจากธรรมชาตินี้ในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตก น่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่าจดจำไม่น้อย เช่นเดียวกับที่มาโคโปโลได้พบมันเมื่อหลายศตวรรษก่อน คุณเชื่อไหมว่าต้นไม้เหล่านี้ยืนต้นตายมาเป็นเวลากว่า 700 ปีแล้ว พวกมันถูกพบในแอ่งดินเหนียวที่เรียกว่าเดดเฟลลึกเข้าไปในเขตอุทยานนามิบนอกลัฟของประเทศนามิเบีย ซึ่งพวกมันไม่ยอมโรยราหรือย่อยสลายท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ แล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ ก่อนอื่นที่น่าสงสัยสุดคือต้นไม้เติบโตได้อย่างไรกลางทะเลทราย ทะเลทรายที่คุณเห็นในวันนี้เคยเป็นโอเอซิสที่อุดมสมบูรณ์มาก่อน มีแอ่งน้ำตื้นๆ นกและสัตว์ต่างๆโฉบลงมาเพื่อดื่มน้ำ และต้นอาเคเซียเหล่านี้ก็ยืนต้นสูงสู่ท้องฟ้าอย่างมีชีวิตชีวา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เมื่อประมาณ 700 ปีก่อน ในช่วงที่มีอากาศชื้น แม่น้ำซัวชับไหลผ่านพื้นที่แถบนี้ทำให้เกิดเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต แต่แล้วสภาพอากาศก็เปลี่ยนไปภัยแล้งมาเยือนอย่างหนักและเนินทรายขนาดใหญ่เหล่านั้นล่ะพวกมันเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาและทำหน้าที่เหมือนเขื่อนกั้นน้ำธรรมชาติปิดกั้นไม่ให้น้ำจากแม่น้ำไหลไปถึงโอเอซิสต้นไม้จึงสูญเสียแหล่งน้ำและตายลงแต่ทำไมต้นไม้ที่ตายแล้วถึงยังคงยืนต้นอยู่เป็นร้อยปีหากเป็นที่อื่นๆต้นไม้เหล่านี้คงล้มและเน่าภายในไม่กี่สิบปีแล้วแต่ต้นอาเคเซียนั้นไม่ธรรมดา รากของพวกมันสามารถหยั่งลึกลงไปได้ถึง 40 เมตรเพื่อค้นหาแหล่งน้ำอย่างสิ้นหวังจนกระทั่งเนินทรายที่รุกเข้ามาตัดแหล่งน้ำของพวกมันจนหมดและถึงแม้หลังจากมันตายไปแล้วรากที่หยั่งลึกเหล่านั้นก็ยังคงยึดพวกมันไว้กับที่น่าตลกที่ทะเลทรายเป็นผู้ฆ่าต้นไม้เหล่านี้แต่ก็กลายเป็นห้องแช่แข็งธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบด้วยซึ่งด้วยปริมาณน้ำฝนเพียง 15 มิลลิเมตรต่อปีและความร้อนที่รุนแรงการย่อยสลายจึงแทบเป็นไปไม่ได้ดวงอาทิตย์แผดเผาต้นไม้จนเป็นสีดำในขณะที่ดินเหนียวสีขาวด้านล่างแข็งตัวกลายเป็นแผ่นสีขาวเหมือนกระดูกผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแกลเลอรี่ศิลปะแห่งธรรมชาติเงาต้นไม้สีดำบิดเบี้ยวท่ามกลางดินเหนียวสีขาวและเนินทรายสีแดงเพลิงถือเป็นหนึ่งในทิวทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดในนามิเบีย เรือกลางทะเลทราย เรือบรรทุกสินค้าลงเอยด้วยการไปต่อไม่ได้กลางทะเลทรายนี้ได้อย่างไรหรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตา อาจจะบอกเลยว่าไม่ใช่จ้านี่คือเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ของเยอรมันชื่อเอ็ดเวิร์ดโบเลนซึ่งขณะนั้นจอดอยู่ห่างจากมหาสมุทรเกือบ1กิโลเมตรท่ามกลางเนินทรายและความเงียบสงบแล้วเรือลำนี้มาเกยตื้นในทะเลทรายนามิบของนามิเบียได้ยังไงนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กันยายน คริสตศักราช 1909 ในตอนนั้นเรือเอ็ดเวิร์ดโบเลนบรรทุกเสบียงสำหรับคนงานเหมืองเพชรกำลังล่องไปตามชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกของนามิเบียแล้วจู่ๆก็มีหมอกหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณทำให้ทัศนวิสัยลดลงและลมก็พัดแรงขึ้นเรือสูญเสียการควบคุมและสุดท้ายเกยตื้นบนเนินทรายห่างจากฝั่ง 100 เมตรที่สเกตันโคสชายฝั่งอันเลื่องชื่อของประเทศนามิเบียแม้ลูกเรือจะได้รับการช่วยเหลือแต่เรือของพวกเขากลับไม่โชคดีนักทะเลทรายค่อยๆทวงสิทธิ์ในพื้นที่ของตัวเองอย่างไม่ลดละ ปัจจุบันนี้เรือจมอยู่ห่างจากมหาสมุทรเกือบ 800 เมตรและเสื่อมสลายกลายเป็นซากเรือที่ขึ้นสนิมครึ่งลำถูกฝังอยู่ใต้ทรายและได้รับการสตาร์ฟไว้โดยสภาพอากาศที่แห้งแล้งมานานกว่าศตวรรษแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าเอ็ดเวิร์ดโบเลนไม่ได้นอนนิ่งอยู่ในทะเลทรายแห่งนี้อย่างโดดเดี่ยว ชายฝั่งยาว 500 กิโลเมตรนี้ได้กลืนกินเรือไปหลายร้อยลำจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสุสานเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วอะไรทำให้ชายฝั่งแห่งนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ขนาดนี้บอกเลยว่ามันคือการรวมตัวกันของอันตรายทางทะเลที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นแนวปะการังที่ซ่อนอยู่สันทรายตื้นที่แทบมองไม่เห็นกระแสน้ำเบงเกลล่าอันเย็นเยือกที่มาบรรจบกับความร้อนของทะเลทรายจนเกิดหมอกหนาทึบเป็นเวลา 180 วันต่อปีบวกกับคลื่นทะเลอันดุเดือดและลมแรงที่พัดเรือเข้าหาชายฝั่งอันโหดร้ายและแม้ว่าใครสักคนจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์ลำบากเหล่านี้ได้แต่ความจริงแล้วปัญหาของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นในปี 1860 ลูกเรือรอดชีวิตจากซากเรือได้ แต่ในปี 1941 หรือผ่านไป 81 ปี ได้พบร่างของพวกเขาฝังอยู่ในทราย อะไรกันแน่ที่ฆ่าพวกเขา บางทีอาจจะเป็นทะเลทราย การขาดน้ำ หรือการโดนแสงแดดแผดเผาในตอนกลางวัน และความเย็นเยือกในตอนกลางคืน หรือไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสัตว์นักล่าในทะเลทรายอย่างสิงโตและไฮยีน่าก็ได้ มีเพียงทะเลทรายเท่านั้นที่รู้คำตอบ ในปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ชายฝั่งมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ทะเลทรายล่ะ มันยังเคลื่อนไหวไปทีละเม็ดเรื่อยๆ เพราะจงจำไว้ว่าเอ็ดเวิร์ดโบเลนไม่ได้ล่องเรือเข้าไปในทะเลทราย แต่ทะเลทรายต่างหากที่เข้ามาโอบล้อมมันเอง แก้วทะเลทราย เศษแก้วที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทะเลทรายซาฮาราอันกว้างใหญ่ส่องประกายแวววาวในแสงแดด วัสดุลึกลับนี้คืออะไรกันแน่ และมันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มันถูกเรียกว่าแก้วทะเลทรายลิเบีย ซึ่งเป็นอัญมณีหายากมากๆ พบได้ในพื้นที่ห่างไกลของอียิปต์และลิเบียเท่านั้น แก้วชนิดนี้มักจะมีสีเขียวอ่อนหรือสีเหลือง ซึ่งมนุษย์หลงใหลในความงามของมันมานับพันปีแล้ว ผู้คนในสมัยโบราณนำมันมาเป็นเครื่องมือและเครื่องประดับ แม้แต่ฟาโรห์ของอียิปต์ก็ปรารถนาอยากได้มันไว้ในโลกหลังความตาย และอันที่จริงแล้วฟาโรห์ตุตันคามุนทรงทำจี้จากแก้วทะเลทรายและนำไปวางไว้ในหลุมฝังศพของพระองค์ด้วย แล้วแก้วนี้มันคืออะไรกันแน่ ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันคือซิลิก้าบริสุทธิ์ 98% ซึ่งถือเป็นแก้วธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก และมันก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ 29 ล้านปีก่อน ซึ่งยาวนานมากกว่ามนุษย์ เพราะพวกเราทุกคนถือกำเนิดมาเมื่อ 300,000 ปีเท่านั้น ส่วนที่ทำให้มันน่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีกก็คือแก้วชนิดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้ความร้อนสูงประมาณ 2,700 องศาเซลเซียส คิดดูสิ อุณหภูมิที่สูงขนาดนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบนพื้นผิวโลก แน่นอนว่าไม่ใช่มาจากแสงแดด และมันร้อนกว่าการปะทุของภูเขาไฟซะอีก แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ บางคนบอกว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนโลก แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวทิ้งไว้ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจจะเกิดจากอุกกาบาตตกกระทบผิวโลก แต่อุกกาบาตที่ตกมักจะทิ้งหลุมขนาดใหญ่เอาไว้ ซึ่งแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะสำรวจในทะเลทรายมานานหลายทศวรรษ แต่พวกเขาพบว่าไม่มีหลุมอุกกาบาตหรือร่องรอยจุดตกกระทบใดๆ การขาดหลักฐานนี้กลับยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เกิดทฤษฎีของมนุษย์ต่างดาวขึ้น แต่ถ้าเรามองอย่างมีเหตุผล ลาวาทางธรณีวิทยาและลมทะเลทรายตลอดระยะเวลา 29 ล้านปีนี้ อาจลบเลือนหลักฐานทุกอย่างไปแล้วก็ได้ ทุกวันนี้แก้วทะเลทรายถือเป็นสมบัติของชาติ นักสะสมต่างหลงรักมันมาก แต่การหยิบไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ใช่แล้วมันผิดกฎหมาย โดนขังลืมแน่นอน ฟอสซิลไดโนเสาร์ในทะเลทรายซาฮารา มีใครพอจะนึกภาพออกบ้างไหมว่าไดโนเสาร์กินพืชขนาดเท่ารถบัสกำลังทำอะไรอยู่กลางทะเลทรายซาฮารา แถมวิธีที่มันอยู่ที่นี่อาจเปลี่ยนความเข้าใจทุกอย่างที่เราคิดว่าเรารู้เกี่ยวกับอดีตยุคก่อนประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ได้ การค้นพบนี้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาก เพราะมันเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เคยพบในทวีปแอฟริกา ขอแนะนำให้พบกับแมนโซราซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชยาว 10 เมตร หนัก 5.5 ตันจากยุคครีเทเชียสตอนปลาย แต่เดี๋ยวก่อน ซาฮาราในวันนี้คือหนึ่งในสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดบนโลก แล้วไดโนเสาร์กินพืชที่ตัวใหญ่นี้สามารถอยู่รอดที่นี่ได้ยังไง ปรากฏว่าเมื่อ 80 ล้านปีก่อน ทะเลทรายซาฮาราเคยเป็นสวรรค์เขตร้อนอันอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยแม่น้ำ ป่าไม้ และพืชพันธุ์ต่างๆ และที่น่าสนใจคือแมนโซราซอรัสมีความคล้ายคลึงอย่างไม่น่าเชื่อกับไททันโนซอรัส ไดโนเสาร์จากยุโรปและเอเชีย แต่ในสมัยนั้นแอฟริกาควรจะเป็นทวีปที่แยกตัวออกจากยุโรปและเอเชียสิทุกคน ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นซะแล้ว นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่าแอฟริกาแยกตัวออกจากยุโรปและเอเชียเมื่อ 180 ล้านปีก่อน แต่ฟอสซิลนี้ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของแผ่นดิน อาจจะเป็นสะพานแผ่นดินชั่วคราวที่เคยมีอยู่เมื่อประมาณ 100-60 ล้านปีก่อน และแมนโซราซอรัสไม่ใช่ฟอสซิลไดโนเสาร์เพียงชนิดเดียวที่พบในทะเลทรายแอฟริกา ในปี 2010 นักบรรพชีวินวิทยาได้ค้นพบฟอสซิลโบราณอีก 2 ชิ้นทางตะวันออกเฉียงใต้ของโมร็อกโก นั่นก็คืออลันกา ซึ่งเป็นตระกูลเทอโรซอร์ โดยระบุได้จากชิ้นส่วนปากขนาดใหญ่ และซอโรพอดปริศนา เพราะขุดพบเพียงกระดูกยาว 1 เมตร ฟอสซิลทั้ง 2 ชิ้นมีอายุเกือบ 100 ล้านปี การค้นพบเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของไดโนเสาร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของทวีปอีกด้วย และลองจินตนาการดูสิว่าเนินทรายที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาในวันนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นภูมิประเทศที่เขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยไดโนเสาร์ขนาดมหึมา ว้าว ภาพคงจะงดงามตระการตาและน่ากลัวไปพร้อมๆกันแน่นอน น้ำท่วมฉับพลัน คิดว่าเพื่อนๆคงเคยเห็นไวรัลวิดีโอพวกนี้มาบ้างแล้ว ที่กำแพงน้ำขนาดมหึมาพัดผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้ง ใช่แล้วฟังดูขัดแย้งกันสุดๆไปเลยว่าไหม แต่ความจริงแล้วน้ำท่วมฉับพลันที่รุนแรงที่สุดในโลกเคยเกิดขึ้นในทะเลทราย แล้วน้ำทั้งหมดมาจากไหนได้ น่าแปลกใจใช่ไหม เพราะพวกมันมาจากฝน แต่ทะเลทรายแทบจะไม่มีฝนตกเลยไม่ใช่หรอ ใช่แล้วทุกคนเข้าใจถูกต้อง ฝนตกในทะเลทรายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก แต่เมื่อฝนตกมักจะตกพร้อมๆกัน ฝนที่ตกหนักเพียงไม่กี่นาทีสามารถปล่อยน้ำปริมาณมหาศาลออกมาได้ และฝนก็ไม่จำเป็นต้องตกในที่ที่คุณอยู่ด้วยซ้ำ พายุฝนที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันบริเวณลำธาร ในขณะที่ทะเลทรายยังคงมีท้องฟ้าสีครามแจ่มใส ทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้นได้ ดินในทะเลทรายนั้นแข็งเป็นก้อนและแทบไม่มีพืชพันธุ์ที่จะช่วยดูดซับน้ำ ดังนั้นเมื่อฝนตกลงมา น้ำฝนมันจะไม่ซึมเข้าไปในดินเลย แต่จะไหลผ่านพื้นผิวอย่างรวดเร็วและมีพลังมากขึ้นทุกๆเมตรที่ไหลไป แล้วหุบเขาหินแคบๆที่สวยงามเหล่านั้นล่ะ จริงๆแล้วหุบเขาเหล่านี้ช่วยรวบรวมน้ำฝนให้ไหลผ่านช่องแคบๆ และเพิ่มพลังทำลายล้างให้มากขึ้น น้ำสามารถไหลด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นเร็วกว่าเวลาวิ่งของคนส่วนใหญ่ซะอีก และอะไรทำให้น้ำท่วมเหล่านี้อันตรายขนาดนั้น เหยื่อส่วนใหญ่ไม่ทันได้สังเกตเห็นมันนะสิ เพราะเมื่อคุณเห็นกำแพงน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนพุ่งเข้าหา คุณอาจมีเวลาไม่กี่วินาทีที่จะวิ่งขึ้นไปบนที่สูง แล้วมันจะวิ่งทันได้ยังไง ในปี 2018 เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงในจอร์แดนและอิสราเอล เมื่อฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันในทะเลทรายทำให้มีผู้เสียชีวิต 31 ราย เหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นซ้ำในบางภูมิภาคทุก 75-100 ปี อย่างไรก็ตามในพื้นที่อย่างยูทาห์น้ำท่วมในทะเลทรายมักเกิดขึ้นบ่อยในช่วงฤดูมรสุม โดยในปี 2013 เพียงปีเดียว เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมถึง 117 ครั้ง โอ้ทะเลทรายแห้งแล้งแน่นะวิ มันก็จริงอย่างที่ว่าทะเลทรายอาจดูแห้งแล้งและไม่มีชีวิตชีวา แต่เมื่อฝนตกลงมามันคือสิ่งที่อันตรายที่สุด หลุมยุบในทะเลทราย มันเป็นไปได้อย่างไรที่หลุมยุบขนาดมหึมานี้จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ไม่จริงหรอกมั้ง แต่มันเกิดขึ้นจริงในทะเลทรายอาตากามาในประเทศชิลี หลุมยุบนี้เริ่มต้นจากหลุมที่กว้าง 25 เมตร ในเดือนกรกฎาคม 2022 ตอนนี้มันขยายตัวเป็น 2 เท่าและลึกถึง 200 เมตร เดี๋ยวนะ นั่นสูงกว่าหอเอนปิซ่าซะอีก แล้วคำถามคืออะไรล่ะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เรามาสืบหาเบาะแสด้วยกันดีกว่า อันดับแรกข้างๆหลุมยุบนี้มีเหมืองทองแดงที่แสนจะคึกคักอยู่ด้วย ที่นั่นดำเนินการโดยบริษัทของแคนาดามานานกว่าทศวรรษ ซึ่งการทำเหมืองมันก็หมายถึงการระเบิดเอาดินจำนวนมหาศาลออกไป แล้วเหลือไว้เป็นห้องใต้ดินว่างเปล่า ทำให้พื้นดินด้านบนไม่แข็งแรงนัก และยังต้องใช้การระเบิดเพื่อเสาะหาแร่ที่มีค่า และยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วพื้นทะเลทรายที่เปราะบางอยู่แล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ทำงานเคลื่อนที่ไปทั่วบริเวณทำให้เกิดแรงกดมหาศาลลงมาที่พื้นหลายตัน ในขณะที่ใต้ดิน น้ำใต้ดินได้ละลายชั้นหินอย่างเงียบๆมาหลายปีแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นพายุทางธรณีวิทยาที่สมบูรณ์แบบ รอจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็พังทลายลงกลายเป็นหลุมยุบ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาแบบไร้ทฤษฎีหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่ หลังจากการสืบสวนเป็นเวลานานถึง 3 ปี ในเดือนมกราคม 2025 หน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมของชิลีได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าการดำเนินการของบริษัทลุนดินไมนิ่งเป็นสาเหตุให้เกิดหลุมยุบ บทลงโทษคือการสั่งปิดเหมืองอัลคาปาโรซาและให้จ่ายค่าปรับ 120 ล้านบาท แต่ต้นทุนที่สูญเสียไปอย่างแท้จริงคือหลุมขนาด 200 เมตรในทะเลทรายที่ไม่เคยถูกกลบเลย แถมพื้นที่ดังกล่าวยังถูกกำหนดให้เป็นเขตเสี่ยงสูงที่อาจเกิดการทรุดตัวเพิ่มขึ้น และห้ามเข้าโดยเด็ดขาดจนกว่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติม เครื่องบินรบที่สาบสูญผีในทะเลทราย เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินรบโบราณลำนี้กันแน่ เพราะอะไรถึงตกกลางทะเลทรายอียิปต์ นั่นแหละคือสิ่งที่คนงานขุดน้ำมันชาวโปแลนด์สงสัย เพราะในปี 2012 เขาบังเอิญได้พบเจอผีโลหะตัวนี้ ปรากฏว่าเครื่องบินลำนั้นคือ P-40 Kitty Hawk ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงและเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และมันอยู่ตรงนั้นภายใต้แสงแดดแห่งทะเลทรายซาฮาราเป็นเวลา 70 ปีเพื่อรอคอยการค้นพบ แต่เครื่องบินลำนี้มาจบลงที่นี่ได้ยังไง ย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายน 1942 แอฟริกาเหนือเป็นสมรภูมิรบสำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2 และกองกำลังอังกฤษก็เข้าร่วมอย่างแข็งขันในสมรภูมิแห่งนี้ จ่าอากาศเดนนิส คอปปิ้ง นักบินวัย 24 ปีที่มีงานง่ายๆอย่างหนึ่งคือ การนำเครื่องบินที่ล้อลงจอดชำรุดลำนี้ บินกลับระหว่างสนามบินอังกฤษ2แห่งในอียิปต์เพื่อซ่อมแซม แต่แล้วเดนนิสก็เปลี่ยนเส้นทางอย่างกระทันหัน โดยพาเครื่องบินมุ่งหน้าลึกเข้าไปในทะเลทรายซาฮารา ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดของเข็มทิศหรือสับสนในทิศทาง ตรงจุดนี้เราคงไม่มีวันรู้ได้ ในที่สุดเครื่องบินก็หมดเชื้อเพลิง ทำให้เดนนิสต้องลงจอดแบบไร้การควบคุมกลางทะเลทราย หลักฐานแสดงให้เห็นว่าใบพัดและด้านหน้าของเครื่องบินได้รับการกระแทกอย่างหนัก แต่ไม่มีร่องรอยความเสียหายจากไฟไหม้ และห้องนักบินยังคงสภาพสมบูรณ์ แสดงว่าเดนนิสน่าจะรอดชีวิตจากการลงจอดได้ แต่เพราะไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร แถมในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงถึง 50 องศาเซลเซียส ส่วนในตอนกลางคืนอากาศก็หนาวเย็นจนเกือบแข็ง และเมืองที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปกว่า 320 กิโลเมตร การเดินเท้าผ่านนรกทะเลทรายนี้จึงเป็นไปไม่ได้ จนถึงทุกวันนี้แม้จะมีความพยายามค้นหาร่องรอยของเดนนิส แต่เขาก็ไม่เคยถูกพบอีกเลย แล้วชะตากรรมของเครื่องบินล่ะ น่าเสียดายที่เครื่องบินถูกปล้นและทำลายอย่างหนักตั้งแต่มีการค้นพบ โดยชิ้นส่วนต่างๆถูกขโมยไปโดยผู้ที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์จากมัน เมืองหลวงที่หายสาบสูญแห่งยูบา มันจะเป็นไปได้ยังไงที่เมืองทั้งเมืองจะสูญหายไป หรือว่าทะเลทรายจะใช้เวลานับพันๆปี กลืนกินเมืองไปอย่างไร้ร่องรอย ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล่าในตำนาน จนกระทั่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เผยความจริงออกมา ตามที่ปรากฏในตำนานศาสนาอิสลามและนิทานอาหรับราตรี เมืองยูบาเคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ และเป็นหัวใจแห่งการค้ากำยานที่เก่าแก่ โดยกำยานในสมัยนั้นถูกมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับทำน้ำหอมและพิธีกรรม เล่ากันว่าริมถนนของเมืองเต็มไปด้วยทองคำและหอคอยสูงถึงสวรรค์ และเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองเมื่อ 4,000 ปีก่อน อยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันเรียกว่า Empty Quarter หรือพื้นที่ว่างเปล่าของโอมาน ซึ่งเป็นทะเลทรายอันร้อนระอุและกว้างใหญ่ที่ทอดยาวคาบสมุทรอาหรับ 650,000 ตารางกิโลเมตร ถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น ทำไมเมืองนี้ถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตามตำนานเล่าว่าผู้คนในยูบาเริ่มเพลิดเพลินกับความมั่งคั่งจนหลงทาง พวกเขาละทิ้งศรัทธา หมกมุ่นอยู่กับความฟุ่มเฟือย และคิดว่าตนเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์ แล้วการลงโทษคืออะไรล่ะ ตามตำนานเล่าว่าพระอัลเลาะห์ได้ทำให้ทั้งเมืองถูกทรายกลืนกิน แม้แต่ถนนที่นำไปสู่เมืองก็ถูกลบเลือนไปด้วย หลายศตวรรษที่ผ่านมายูบาจึงกลายเป็นเพียงตำนานเมืองที่สาบสูญซึ่งไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าไม่อยู่จริง จนกระทั่งถึงช่วงทศวรรษ 1980 นิโคลัส แคลปผู้กำกับสารคดีเขาหลงไหลหมกมุ่นอยู่กับการค้นหาเมืองยูบา แคลปมีแนวทางปฏิวัติวงการซึ่งแตกต่างจากนักสำรวจคนก่อนๆตรงที่แคลปทำงานร่วมกับองค์การนาซาเขาใช้ดาวเทียมเรดาร์ถ่ายภาพเพื่อมองลงไปใต้พื้นผิวทะเลทราย สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นน่าทึ่งมาก นั่นคือเส้นทางคาราวานโบราณที่ฝังอยู่ใต้ทะเลทราย ถนนที่แกะสลักโดยคาราวานอูฐนับไม่ถ้วนที่บรรทุกกำยาน แต่เส้นทางลึกลับเหล่านี้จะนำไปสู่เมืองยูบาได้จริงหรือไม่ เมื่อนักโบราณคดีขุดค้นสถานที่ดังกล่าวในที่สุดในปี 1992 พวกเขาได้ค้นพบป้อมปราการแปดเหลี่ยมที่มีกำแพงหนาและหอคอย ซึ่งสอดคล้องกับคำอธิบายในตำราโบราณที่ระบุว่าเมืองที่มีหอคอยจำนวนมาก เศษเครื่องปั้นดินเผา เตาเผาธูปและเหรียญล้วนบ่งชี้ว่าชุมชนนี้มั่งคั่งและทรงพลังมากแค่ไหน แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายได้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองกันแน่ ปรากฏว่าเมืองยูบาถูกสร้างขึ้นบนถ้ำหินปูนขนาดใหญ่แบบไม่รู้ตัว ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา พวกเขาได้ตักน้ำจากถ้ำนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งพื้นดินทรุดตัวลงทำให้เกิดหลุมยุบที่กลืนเมืองยูบาไปเกือบหมด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน เมื่อทรายถูกขจัดออกไปแต่ละชั้น เราก็จะเข้าใกล้ความเข้าใจเรื่องราวที่แท้จริงของเมืองยูบามากขึ้น เมืองที่สาบสูญเพราะทะเลทรายพยายามจะลบเลือนและฝังกลบทุกความทรงจำไปตลอดกาล แล้วปริศนาทะเลทรายทั้งหมดนี้ คุณประทับใจเรื่องไหนมากที่สุด ทะเลทรายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก แต่ถึงอย่างนั้นบางประเทศก็สามารถเรียนรู้วิธีการเอาชีวิตรอดและแม้กระทั่งเจริญเติบโตในทะเลทรายได้ พวกเขาทำได้อย่างไร ดูวิดีโอนี้เพื่อค้นหาคำตอบ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป